อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้โอกาสทีมงานรายการสำนักกีฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับได้มาติดตามภารกิจของความคืบหน้าในการอำนวยความสะดวกผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในวันนี้นะครับที่โรงแรมหันษา เจ บี ครับท่านผู้ชมครับทางสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์และก็สมาพันธ์ผู้ประกอบกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยนะครับได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับในเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมเพื่อประสิทธิภาพความการอำนวยความสะดวกผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับและผมได้มาพบกับท่านประธานสมาพันธ์ผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ แห่งประเทศไทยนะครับอาจารย์ภักดีมะแอนนะครับ จะได้สอบถามถึงเรื่องราวของ การจัดการประชุมในวันนี้นะครับมีผู้ประกอบการมามากมายทีเดียวครับท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
ครับสลามอะลัยกุมครับยินดีนะครับคือจะเท้าความนิดหนึ่งว่าในขณะที่ในประเทศไทยเราเนี่ยเรามีอยู่สามสมาคม
ครับ
เราก็เลยคิดว่าบางอย่างเนี่ยเราจะต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะได้ ให้ความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะกับทางราชการหรือราชการให้นโยบายแก่เรามาเนี่ยเราก็จะได้ผ่านสมาพันธ์
ครับ
เราก็เลยจัดตั้งเป็นสมาพันธ์ขึ้นมาขึ้นโดยสมาคมแต่ละสมาคมก็ทำงานกันไปแต่ว่าในหลักการที่จะรวมกันเนี่ยเราก็ใช้
อืม
ในเชิงของสมาพันธ์เราชื่อว่าสมาพันธ์เครือข่ายผู้ประกอบการฮัจญ์
ครับ
ประเทศไทยนะครับ ในวันนี้เนี่ยหลังจากสมาพันธ์ดูว่าในเรื่องของกิจการฮัจญ์ซึ่งได้ย้ายจากกรมการศาสนามาเป็นกรมการปกครองเนี่ย ทางปฏิบัติจริงๆเรา ผู้ประกอบการก็ดีบรรดาโตแซ่ก็ดีหรือพี่น้องมุสลิมเกี่ยวกับเรื่องของฮัจญ์เนี่ยก็ยังไม่ได้พบกับในส่วนของราชการตรงนี้เป็นทางการ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่สมาพันธ์ก็เลยจัด
อืม
งานขึ้นก็เชิญให้ทาง ราชการโดยกรมการปกครองเนี่ย ให้มาพูดพบกับพวกเราเพื่อจะ ดูชี้แจงถึงข้อเท็จจริงจุดยืนการทำงานแนวทางอะไรต่างๆซึ่งมันก็มีปัญหาอยู่มากมาย
ครับ
ถึงมาเรื่องฮัจญ์ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าวันนี้สมาพันธ์ก็เลยจัดการประชุมสัมมนาในเชิงปฏิบัติการในเชิงปฏิบัติการเพื่อให้มันจับต้องได้กับแนวทางที่เราต้องปฏิบัติเนื่องจากฮัจญ์เนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วที่เราจะต้องเดินทางกัน
ครับ
เพราะบางทีทิศทางบางอย่างนี่มันก็ยัง ยังไม่รู้ก็เลยเป็นที่มาที่เชิญทางส่วนราชการโดยกรมการปกครองท่านอธิบดีกรมการปกครองในฐานะเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมกิจการฮัจญ์ท่านก็มอบมอบหมายให้ท่านรองอธิบดีศักดิ์ชัย มา ทำการพบกับพวกเราในวันนี้ก็ดีเป็นที่ เราเราพอใจนะครับเราพอใจในการที่ท่านอธิท่านรองอธิบดีท่านได้พูดถึงจุดยืน
อืม
แนวทางของกรมการปกครองเกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์และแนวทางที่จะปฏิบัติต่อไป
อืม
ผมชอบคำของท่าน อยู่สองสามประโยคนะครับประโยคที่ว่าการทำเรื่องฮัจญ์เนี่ยคือปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันมีอยู่
อืม อืม
แต่การที่จะแก้ไขปัญหาต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกัน
ครับ
ข้อที่จริงมันเป็นยังไงเราเอาเรื่องนั้นมาแล้วถึงจะแก้ทางถูก
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งท่านพูดถึงเรื่องของการที่จะ ลดราคาหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็โอเคลดได้แต่ว่าไม่ใช่ลดมาตรฐานเพราะฮัจญ์เนี่ยมันต้องพัฒนาในเชิงของมาตรฐานศักยภาพให้มันก้าวยิ่งขึ้นไปบางทีถ้าราคาต่ำเนี่ยมันอาจจะลด
อืม อืม
มันอาจจะหมายถึงว่าราคาต่ำเนี่ยมาตรฐานมันก็ต้องต่ำไปด้วยเนี่ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็อันนี้ก็มาคุยกันพิจารณากันอันนี้ก็แนวทางอันนี้วันนี้เนี่ยก็ถือว่าทางสมาพันธ์โดยสมาคมสามสมาคมผู้ประกอบการฮัจญ์ ก็ได้รับความ เป็นที่น่าพอใจนะครับเป็นที่น่าพอใจที่ในส่วนราชการก็ลงมา ชี้แจงลงมาให้ความร่วมมือในเชิงของแนวทาง
อืม
หลักปฏิบัติเราก็โอเค ในฐานะที่เรา ผู้ประกอบการแน่นอนละเราก็ต้อง ยอมรับที่จะปฏิบัติตามแนวทางที่ทางราชการกำหนดแต่เช่นเดียวกัน ทางราชการก็ต้องฟังแนวทางของเราบ้าง
อืม
ว่าบางทีบางอย่างส่วนของราชการกับส่วนของผู้ปฏิบัติหรือผู้ประกอบการเนี่ย บางทีมันจะต่างกัน
เออ
สมมติฐานของแต่แต่ละส่วนมันจะต่างกันทำอย่างไรที่จะให้ไอ้สมมติฐานของแต่ละส่วนเนี่ยให้มันเป็นไปในทิศทางที่จะเป็นประโยชน์
อืม
กับ ฮุจญาตให้ได้นี่คือสิ่งที่เราคิดกันอยู่ครับ
ครับ อ๋อ อันทำไปแล้วครับท่านผู้ชมครับในการตรวจสอบความพร้อมนะครับการอำนวยความสะดวกผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นะครับและในขณะนี้ครับเราได้มาพบกับ นายท่านนายกสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยนะครับท่านนายก มัดยูซบมะโซะนะครับที่จะได้มาบอกเล่าถึงความพร้อมท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมสลามครับก็คืออ่าครับก็เราก็ ได้ติดตามในเรื่องกิจการฮัจญ์ของโดยเฉพาะประเทศไทยของเรานั่นแหละ
อืม
ก็คือสระบบดูแล้วค่อนข้างที่จะพัฒนายิ่งขึ้น
อืม
โดยเฉพาะ การที่ เปลี่ยนจากวัฒนธรรมมาอยู่กรมการปกครองเนี่ย
อืม
ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะ จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆโดยเฉพาะปัญหาการ ชาวจังหวัดในภาคใต้นี่ผมดูแล้วท่าทีนี้มีความคึกคักพอสมควร
อืม
แต่แล้วปัญหาก็ต้อง ดูแลสภาพคล่องในด้านเศรษฐกิจค่อนข้างมีปัญหาที่กระทบในการที่จะตัดสินใจที่จะไป
อืม
ประกอบกิจการฮัจญ์ในปีนี้ครับ
อืม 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 มีข้อแนะนำอะไรยังไงบ้างครับไปถึงไปในส่วนของผู้ที่จะเดินทางไปในปีนี้ในทางที่ท่านดูแลอยู่ในทางภาคใต้นี้ครับ
เท่าที่ผมสังเกตดูในส่วนที่กิจการฮัจญ์ของประเทศไทยเรานี่ โดยเฉพาะฮัจญ์เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับมุสลิมที่ครบสมบูรณ์แบบ
อืม ครับ
ในทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะการเงินและก็ความพร้อมด้านต่างๆดังนั้นผมเองเนี่ยจะขอแนะนำเป็นพิเศษก็คือความการตัดสินใจ
อืม
เพราะการทำงานของระบบโดยเฉพาะระบบกรมการปกครองเนี่ยมันต้องชัดเจน
อืม
มันไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปอยู่ๆแล้วตัดสินใจไม่ไปก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็อยากจะจะให้แนะนำให้กับผู้แสวงบุญต่างที่ต้องการที่จะเดินทางไปประกอบกิจการฮัจญ์ ในแนวใหม่ในกรมการปกครองนี่ ผมอยากแนะนำให้การตัดสินใจ
อืม
โดยเฉพาะปัญหาการเงินปัญหาการตัดสินใจที่จะไปกับผู้ประกอบการรายใดหรือว่าอาจจะเป็นการที่จะเตรียมพร้อมเพราะเวลามันต้องเดินไปข้างหน้า อ่าโอเคซึ่งขณะนี้พวกเราก็ได้ออนไลน์ชื่อไปแล้วอ่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับต่อไปก็คือมันไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่จะจะตัดสินใจเรื่องการบิน
ครับ
และก็การเช่าบ้านต่อไปในอนาคตดังนั้นการตัดสินใจที่ชัดเจนแน่นอนเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราพร้อมที่จะเดินทางและไม่เป็นปัญหากับผู้ที่มาส่งเสริมเกี่ยวกับกิจการฮัจญ์ของเราในอนาคตได้ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมเรามาตรวจสอบเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับในในวันนี้ครับในขณะนี้เรามาพบกับท่านนายกสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์กรุงเทพมหานคร ที่ภาคกลางนะครับว่าในการเตรียมความพร้อมนะครับของผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดย ท่านนายกสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ท่านกมลทองคำมุงนะครับที่จะมาบอกเล่าถึงการเตรียมความพร้อมณขณะนี้นะครับที่กรุงเทพ
ครับผมสลามอะลัยกุมครับผมในการเตรียมการพร้อมการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับผมขอเรียนแบบนี้นะครับ ฮัจญ์เนี่ยเป็น เป็นกิจกรรมที่เป็นฟัรดูนะครับฉะนั้นเมื่อเราจะเดินทางเนี่ยนะครับเราควรจะมีการวางแผนล่วงหน้านะครับว่าการวางแผนล่วงหน้าเนี่ย
อืม
จะทำให้เรามีความพร้อมเนี่ยสักอย่างน้อยสุดก็มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับบางทีเนี่ยบางคนจะคิดว่า อย่างไปทัวร์ที่อื่นเนี่ยท่านจะวางแผนกัน
อืม
นะแต่เราไปฮัจญ์เนี่ยจะรู้สึกว่านึกแล้วก็จะไปเลย
อืม
บางครั้งมันเป็นไปมันไม่ได้นะครับ
อืม
ในหลักของความเป็นจริงนะครับในเทศกาลฮัจญ์เนี่ยจะมีคนจากทั่วโลกเนี่ยมุ่งหน้าเข้าไปที่เมกกะเนี่ยนะครับนครมักกะของเราเนี่ยนะครับแผ่นดินตะรอฮารามเนี่ย
อืม
มากกว่าสามล้านคน
ครับ
นะครับในช่วงเวลาที่จำกัดนะครับในช่วงที่เวลาพร้อมกันเนี่ยฉะนั้นการวางแผนเป็นเรื่องสำคัญ
อื
นะครับผมตรงนี้นะครับผม
อ่า
และคราวนี้การเตรียมตัวสำหรับ ประชาชนที่ตั้งใจไปทำฮัจญ์นั้นนะครับพี่น้องมุสลิมเรานะครับสิ่งแรกเลยนะครับผมท่านอย่าไปวิตกนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนในฮัจญ์นะครับขอให้ท่านคิดอย่างเดียวว่าท่านจะทำอะไร
อืมครับ
นะครับที่ให้ได้รับความ โปรดปรานจากเราให้มากที่สุด
อืม
นะครับนั่นคือการบริหารเวลาของท่านเพราะในการเดินทางไปทำฮัจญ์เนี่ยท่านมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับท่านเป็นบีฟุรอมานเป็นแขกที่มีเกียรติของอัลลอฮ์
แล้วก็ประการหนึ่งนะครับท่านนายกครับ
ครับ
ฮัจญ์ราคาถูกฮัจญ์ราคาแพงฮัจญ์แสนห้าข้อมูลคือเป็นความลังเลของฮุจญาตตอนนี้
ครับ
ท่านมีข้อแนะนำยังไงนะครับในการตัดสินใจสำหรับเรื่องราวของ
เรื่องราคา ราคานะครับ
ราคา ราคาค่าบริการต่างๆให้กับ
ครับผม
พี่น้องครับ
ครับครับขอบคุณครับผมสำหรับเรื่องค่าบริการต่างๆเนี่ยนะครับอ่าผมขอขอเรียนแบบนี้นะฮะเพราะว่าการไปทำฮัจญ์เนี่ยอันแรกเลยเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงสังขารท่านก่อนฮัจญ์เป็นเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้สังขารเป็นหลักนะครับฉะนั้นถ้าอ่าอยู่ใกล้ใกล้ใกล้มัสยิดใกล้ฮารอมนะครับค่าใช้จ่ายตรงนั้นโรงแรมก็จะสูงนะครับถ้าหากท่านไปในราคาที่ต่ำท่านจะต้องเดินมามัสยิดเนี่ยมากกว่าหนึ่งกิโล
อืม
นะครับดังนั้นสังขารท่านเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินตรงนี้
อืม
นะครับคราวนี้ยิ่งถูกเท่าไหร่ท่านก็ต้องใช้สังขารท่านมากขึ้นไป
อืม
อันนี้นะครับจะเป็นข้อที่ให้เห็นง่ายๆนะครับและอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับโดยปกติธรรมดานะครับถ้า ทุกทุกสิ่งนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับและอีกกรณีหนึ่งเนี่ยว่าค่าใช้จ่ายในกิจการฮัจญ์เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่
อืม
ในกิจการฮัจญ์เนี่ยนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่ที่เราจ่ายไปเพื่อ แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านจงใช้จ่ายในสิ่งที่ว่าให้เป็นสิ่งที่ว่า อัลลอฮ์ให้ริสกีแก่ท่านนะครับก็จงแสดงสิ่งที่ ได้ใช้จ่ายริสกีของจากอัลลอฮ์เนี่ยได้สมกับที่ริสกีที่อัลลอฮ์ประทานให้
อืม
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมของผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับในวันนี้ผมขอนำท่านผู้ชมมาพบกับท่านประธานฝ่ายคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่ดูแลเรื่องราวของกิจการฮัจญ์นะครับก็คืออาจารย์อิบรอเหมอาดับนะครับว่าในการการดำเนินความสะดวกการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆของผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นะครับท่านอาจารย์อิบรอเหมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ การเริ่มต้นมาพบปะพูดคุยกันวันนี้เนี่ยมีการเตรียมการ ที่จะนำไปสู่การพัฒนายกระดับในกิจการฮัจญ์ซึ่งผมเองดูแลฝ่ายกิจการฮัจญ์ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่ง ค่อนข้างจะมีบทบาทร่วมกับหน่วยงานทางภาคราชการไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง แล้วที่เกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมได้มาร่วมในกิจกรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่กรมการปกครองได้ส่งผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยให้ความรู้ให้สร้างความเข้าใจกับพี่น้องผู้ประกอบการฮัจญ์เนี่ยถือว่าคุยกับทุกคนเลยครับเพราะว่าผมเคยนำเสนอตลอดมาว่าฮัจญ์นั้นจะต้องคุยกับผู้ประกอบการ เพราะว่าฮัจญ์ จะออกระเบียบหรือจะกำหนดกติกายังไงเนี่ยต้องคุยกับผู้ประกอบการให้ตกผลึกซะก่อน เมื่อตกผลึกแล้วผู้ประกอบการนี่เป็นผู้ปฏิบัติฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีการสั่งจากข้างบนแล้วผู้ประกอบการไม่ไม่รับรู้รับทราบเนี่ยมันการดำเนินงานจะยาก ฉะนั้นวันนี้เนี่ยการมาเปิดใจคุยกันเขาประชุมกันในเชิงวิชาการเชิงปฏิบัติการ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางกรมการปกครองโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาก็พยายามทำในเรื่องนี้เพื่อต้องการให้คนที่ย้ายมาอยู่ใหม่นี่เกิดความรู้สึกไม่อึดอัด แล้วก็สามารถที่จะ ดูแลที่หลับที่นอนได้อย่างสบายเป็นปกติเหมือนได้อยู่บ้านของตัวเองเพราะสิ่งนี้ถือว่าเป็นบทบาทร่วมกันของทาง กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยและกับผู้ประกอบการทั้งสามสมาคมซึ่งวันนี้เป็นบทบาทที่โดดเด่นมากและผมเชื่อว่าถ้าพวกเราให้ความร่วมมือกันโดยที่ไม่คิดที่จะ แย่งซีนกันนะครับผมใช้คำว่าแย่งซีนเพราะว่าเมื่อมีหลายสมาคมนี้กลัวว่า สมาคมนู้นจะไม่ใจสมาคมนี้จะไม่สบายใจอะไรตรงนี้แต่ถ้าเราไม่คิดแย่งซีนเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่จะนำพาฮุจญาตไปสู่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพวกเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้ฮุจญาตที่ไปกับคณะของเราเนี่ยได้รับฮัจญ์มับรูรหรือฮัจญ์ที่ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดของทุกภาคส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้นะครับผมมาพบกับท่านรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาที่กำกับดูแลกิจการฮัจญ์นะครับอาจารย์ฮัจญีเชมเหมมันนะครับถึงผลที่ได้รับจากความร่วมมือของสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ทั้งสามสมาคมทั้งสามสมาคมนะครับในนามของสมาพันธ์ผู้ประกอบกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยและก็ทางผู้แทนภาคส่วนราชการโดยเฉพาะกรมการปกครองผล ที่ได้รับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับอาจารย์เชมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องที่ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ผมว่าจะดีขึ้น เพราะเนื่องจากว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีเครือข่าย ครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศนะครับ มีมากมายทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งนายอำเภอทั้งคณะกรรมการอิสลามจังหวัดอิหมัมกอตบิลันนะครับซึ่งก็อยู่ในการดูแลของกระทรวงมหาดไทยทั้งนั้น
อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงกิจการฮัจญ์ไทยฮัจญ์แดนใต้นะครับผู้แทนของทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคือท่านหัวหน้าสุทัศน์ติติระวีวงศ์นะครับได้มาติดตามสังเกตการบรรยากาศความร่วมมือของสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ภาคใต้และก็ในส่วนของประเทศไทยในนามของสมาพันธ์ผู้ประกอบกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยนะครับว่า ในถึงวันนี้นะครับในเรื่องราวของกิจการฮัจญ์ไทย สู่สังคมสันติสุขเนี่ยท่านมองเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ผมติดตามเรื่องฮัจญ์มาโดยตลอด และก็ได้มีส่วนร่วม ในการปฏิบัติงานกับสมาคม และก็ หลายสมาคมเกี่ยวกับฮัจญ์เนี่ยฮะ เห็นความก้าวหน้าของกิจการฮัจญ์ไทย และก็ได้รับทราบข่าว ว่ามีการชมเชยกิจการฮัจญ์ไทย ในทุกๆปี ว่ากิจการฮัจญ์ไทยเรามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ก็ได้เห็นความร่วมมือของสมาคมกิจการฮัจญ์ และก็มีทางสมาคมทั้งสามสมาคมได้มีการรวมกลุ่มเป็นสมาพันธ์ เห็นความร่วมมืออันดีนะครับ จากทุกฝ่าย ทั้งกรมการปกครองก็ได้ส่ง ผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ข้อมูล ทางสมาพันธ์ ก็มีการ เข้าร่วมการประชุมมีการซักถามข้อซักถามต่างๆมีการแสดงความคิดเห็น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากิจการฮัจญ์
ครับ
ฮัจญ์ไทยจะต้อง ดีกว่าปีที่ผ่านมาเป็นคำเป็นคำกล่าวของท่านอดีต เลขาธิการสปต และก็ท่านเลขาธิการสปตคนปัจจุบันท่านสุพนัส ศิเลนทวิเนติ ท่านก็เน้นย้ำเรื่องนี้มาตลอดว่าฮัจญ์ไทยต้องดีกว่าปีที่ผ่านมา
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้เรามาพบกับท่านเลขาธิการ ของสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ภาคใต้นะครับท่านอาจารย์อิสมาแอร์สามะนะครับ ถึงผลที่จะได้รับนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการประชุมเชิงปฏิบัติการของผู้ประกอบการกิจการฮัจญ์ทั้งประเทศไทยในวันนี้นะครับอาจารย์อิสมาแอร์ครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ ด้วยการประสานงานของสมาพันธ์ผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ได้เชิญทุกภาคส่วนโดยเฉพาะเจ้าของ กรมที่มาดูแลกิจการฮัจญ์ ของประเทศไทยหลังจากมีการโอนย้ายกิจการมาอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ซึ่งท่านอธิบดีกรมการปกครองได้มอบหมายให้ท่านรองอธิบดีและก็ผอ.กองแล้วก็
ทาง คณะเจรจาสายการบินเนี่ยจากที่ถ้าที่ผมประมวลผลการประชุมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งทางฝ่ายกรมการปกครองไม่คาดคิดว่าทางสมาคมสามสมาคม และก็สมาพันธ์เนี่ยมีขีดความสามารถในการที่จะจัดประชุม ได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะแล้วก็โดยที่ไม่ได้ใช้งบประมาณของราชการเลย แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการอึดอัดใจแล้วก็ ไม่เกิดความชัดเจนเนี่ยพอไปดูแผน ปฏิบัติการแล้วก็ปฏิทินแผนงานฮัจญ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกรมการปกครองหรือแม้ว่าเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับกิจการฮัจญ์ซึ่งประเทศไทยไม่เคย ประสบ มาก่อนก็คือเช่น เอ็ม โอ ยู ของซาอุดีที่ขอ ให้ขนส่งผู้โดยสารฮัจญ์เนี่ย กับสายการบินของซาอุดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายสายการบินเอกชนหรือว่าประจำชาตินี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้แสวงบุญของแต่ละประเทศแล้วก็สายการบินประจำชาติของแต่ละประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยด้วยการผูกเงื่อนไขว่าถ้าใครไม่ปฏิบัติตามเนี่ยจะไม่ออกวีซ่าเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นไปได้มากที่สุดที่ทางซาอุดิอาระเบียจะ ประกาศอย่างเข้มงวดนะที่เคยทำมาก่อนทีนี้อยู่ที่ ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลซาอุดีโดยผ่านกระทรวงคมนาคมว่าความพร้อมว่าอาจจะขอ ลดหย่อน ยกเว้นในบางประการเนี่ยก็ต้องฟังผล หลังจากการประชุมของวันที่สิบมีนาซึ่งจะเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะ สิ่งเหล่านี้แล้วก็ส่วนส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็เกิดความกระจ่างแล้วก็เราเข้าใจว่ากรมการปกครองซึ่งเป็นนักปกครอง ของภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้าใจทางด้านสังคมจิตวิทยามากที่สุดเนี่ย ท่านพยายาม เสนอนโยบายว่าอะไรที่มันติดขัดเรื่องระเบียบข้อบังคับเนี่ยถ้าผ่อนปรนได้หรือว่าลดหย่อนหรือว่าขยายโอกาสก็น่าจะรับฟังแล้วก็ขยายโอกาสไม่ใช่ว่าปิดกั้นว่าถ้าทำอย่างนี้ทำให้มีการฟ้องร้องผิดกฎหมายเหมือนกับนัก นิ นักกฎหมาย นักนิติกรที่เขาชำนาญเรื่องกฎหมายดูแค่กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้มองถึงวิธีการปกครองทางด้านรัฐศาสตร์เนี่ยซึ่งพวกเราก็คาดหวังว่ากรมการปกครองก็จะให้โอกาสถึงแม้ว่าในแผนของกรมการปกครองเนี่ยได้เตรียมไว้อาจจะ เป็น ที่ชัดเจนแน่นอนแต่เมื่อมีผลกระทบหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีการให้มีการทบทวนและน่าจะมีการผ่อนปรนหลายๆอย่างสิ่งนี้ทางสมาพันธ์และก็สมาคมเนี่ยก็สบายใจทำให้สมาชิกผู้ประกอบการ ทุกสมาคมเนี่ยเกิดความกระจ่างแล้วก็จะให้ความร่วมมือเนี่ยมากขึ้นนะฮะ
สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอพลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตะกาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน